แกตายแล้วก็ดี เกมมันไปแล้วฮะนั่นมันตัวบ้าเลยวะ ฉันจะเอาปืนที่อัปเกรดและวิวัฒนาการมาฆ่าแก ปืนอะไรวะปืนสภาพดูไปไม่รอดเลยวะ แกก็พูดไปแค่นั้นแหละ แกยังมีอานุภาพโอ้แค่ปืนไฟ แค่เนี่ยวะ มันจะมีอานุภาพร้ายแรงอะไร ฉันก็สามารถฆ่าแกก่อนฉันจะไม่ตายด้วยกันนะ แกเห็นอานุภาพยัง ว่ามันร้ายแรงขนาดไหน แกเห็นแล้วแกคงจะหนาวมากเลยแหละ ฮะ What the fuck ทำไมมาทำอย่างนั้นได้แล้วไม่เคยปืนไหนรวมพลังกันเลยเนี่ย จะเข้าไปฆ่าแกกัน ฉันจะทำสิ่งถูกต้อง ตายซะมึงอะ ฮะ แกกันไฟอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วใช้กันไฟ แก แกจะมาเจรจาอะไรกับกลุ่มพวกฉันให้คน ที่สภาพหน้าตาดูไม่เต็ม ฉันต้องการเข้าร่วมกลุ่มเพื่อจัดการไปพวกพิกเซล พวกมันเปิดเครื่องทิ้งไว้ทำให้ฉันมา ได้ แต่ว่าแกมีอะไรจะคุยกันไหมไวรัสคุณ พวกเราอาจจะไม่ค่อยเก่งมาก เพราะพวกเราเป็นแค่ไวรัสกระดูก แต่พวกเราจะฆ่าพวกมันสุดความสามารถ พวกเราไม่มีวันตายง่ายๆ แต่พวกเราก็แพ้ ยา แต่พวกเราตายพวกเราจะฟื้นขึ้นมาใหม่ โดยที่ตาย น่าสนใจดีนี่แก ฉันจะเข้าร่วมได้ไหมและฉันล่ะ เข้าร่วมได้แต่พวกงานแรกพวกแกน่ะ จะเป็นงานที่แย่ เอ้ยหาข้อมูลเสร็จยังเนี่ยเฮ้ยทำไมมึงต้องให้กูหาข้อมูลท่านี้ด้วยวะเออเสร็จละ เหมือนว่าพวกนั้นจะได้พวกเพิ่มว่ะ โอเค ดี แต่นายต้องทำงานต่อนะ ไม่ขากูขาด และฉันก็มีหุ่นยนต์ไปตรวจสอบแล้ว มันน่าจะมีพวกเขาร่วมจริงแหละ ใช่แล้ว นายอย่าตอกฉันละกัน ฉันไม่ตอก ฉันกูกูทำกินดีกินดี ใช่แล้วล่ะฉันรอแกมาเพื่อฆ่าโดยเฉพาะ ฉันจะบอกให้ฉันเป็นผู้นำของหน่วยห้า ฉันไม่กากอย่างที่พวกแกคิดหรอก แกเป็นแค่ผู้นำหน่วยห้าจะมาสู้อะไรพวกเราได้ จะไปถึงผู้นำของหน่วยห้าเลยนะ แกคิดแล้วว่าฉันทำอะไรแกไม่ได้ กระดูกฟาดหัวเพื่อนแกยังได้เลยเนี่ย จะรู้สึกเร็วว่ามันตัวข้างหลังแกฉันจัดการแกให้หมดก่อน ฉันจะเข้าไปฆ่ามัน แกโดนล้อมแล้วไอ้ผู้นำหน่วยห้า เฮ้ย เราฆ่าผู้นำหน่วยห้าได้แล้ว เราจะทำยังไงศพมันดี เราฆ่าได้เป็นศพแรกเพราะเราน่าจะแข็งแกร่งมาก ทำไมพวกเราไม่เคยฆ่าใครมาก่อนใช่แล้วทุกคนหน่อยสิฟังทางนี้ อะไรครับอะไรครับอะไรครับมีเรื่องน่าตกใจแล้วครับเนี่ย จำไว้มัน พวกนั้นมันมีพวกมาใหม่แล้วสมเกียรตินะอย่าทำอะไรฉันสิ ฉันจะทำอะไรเพื่อนฉันก็ได้ ไอ้สมเกียรติมึงอย่าขยับดิ ฟังที่หัวหน้าพูดก็พอ ต่อขอบคุณนอ ผมเป็นคนดีอยู่แล้ว ผมไม่เคยทำผิดเลยซ้ำไป ถ้าผมทำผิดแล้วก็ พระเจ้าเขาคงไม่รักผมหรอกนะ เฮ้ยสมเกียรติจะต่อยเพื่อนสิ ผมไม่ได้ต่อยเพื่อนนะครับหลักฐานมีไหมว่าผม ต่อยเพื่อนผม ผมรักเพื่อนทุกคนจะตาย จะตายเนี่ย ผมไม่เคยต่อยพวกเขาเลย ฮะนี่สมเกียรตินายเป็นบ้าอะไรเนี่ย ฮะสมเกียรติอย่า ฉันจะฆ่าอาจารย์ทิ้งฉันไม่ใช่สมเกียรติฉันคือสมศักดิ์ ฉันตายแต่ฉันก็ยังจะฆ่าแกเพราะฉันได้รับไว้ละใจพวกนั้นไง เฮียสมเกียรตินายเป็นบ้าอะไรเนี่ยฉันทุบนายนะ ไม่ได้เป็นบ้าครับ โอ้ยสมเกียรติอย่าพูดพร่ำทำเพลงเลย ทุบหัวนายให้แตกเลย คุณบ้าแล้วล่ะนั่นมันไม่ใช่หัวผม ผมแท้ไอ้สมเกียรติมากินยังไงล่ะ แกว่าไงนะขอรับผมท้า ไอ้สมเกียรติมันเป็นแค่ทาสของผมแหละไอ้กาก สวัสดีคาเมล่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะแต่ง costume ผีเหรอเนี่ย ช่วยเราละเพื่อนพวกเราแต่ง costume ผีกันวันนี้มันวันฮาโลวีนใช่ไหม อ่าใช่แหละ เฮ้ยเพื่อนวันนี้มันไม่ใช่วันฮาโลวีนเออพวกนายจะแต่ง costume กันทำไมอ่ะ ก็พวกเราเก่งจริงเนี่ยพวกเราอยากแต่ง costume กะโหลก เราก็ไม่รู้นะมันนายอยากแต่งพวกเราหรือเปล่า โหนี่นายยิงฉันนายยิงฉันทำไมอ่ะ นายเกลียดฉันเหรอ ฉันก็ไม่รู้ว่ะเพื่อนฉันไม่เคยมีเพื่อนว่ะ ถ้างั้นก็ช่วยไปกระสอบแล้วกัน ก็ ฉันว่าแล้วพวกแกมาทำไมทำไมแต่แรกแล้ว ฉันจะฆ่าพวกแกทิ้งซะ ฉันไม่น่าเชื่อไอ้หมอนี่เลย เชื่อ เว่เว่เว่ฉันจะฆ่ามัน เชี่ย ฉันจะฆ่าแกด้วยการพีชีพ เชี่ย ฉันมาลายไทยเชียนี่ ฉันพร้อมสู้แกเต็มทีแล้ว ฉันเกลียดตัวเองมาแล้ว ฉันเกลียดอะไร อ๋อ แกให้กระเด็นแทกหน้าแกไป มันไปได้ไง ทำไมแกไม่มีอะไรเลย เฮ้ยแกจะเผาฉันนะ ฉันไม่สนละ เพื่อ ฉันจะฆ่าแกทิ้งแล้ว เผาแก ให้น่วมเลย มันจะฆ่าฉันจะเผา เฮ้ยเฮ้ยทำไมอาวุธฉันร้อนหมดเลยเนี่ย เฮียค้อนฉันแกมีพลังเยอะฉันสามารถฆ่าฉันได้แล้ว นี่แกเป็นใครฉันคงต้องใช้ท่าไม้ตายเหมือนเดิมไม่ แกนะแก หน่อยแน่